สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับวันนี้เราก็จะมาเจอกันใน Event ของ Thousand Eyes and Hand นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่2ครับพอดีถามวันแรกยุ่งครับไม่ได้ทำนะครับแต่พอดีก็จะได้เก็บตั๋วมาได้ไว้เล่นยาวๆนะ มันก็จะคล้าย Event แบบพวก ค่าเลื่อนระดับไปเรื่อยๆครับแต่คราวนี้มันมีข้อดีหน่อยคือปืนที่ใช้ ARX ก่อนจะไปเล่น Event มันก็ต้องมีดูก่อนนะครับมันจะมีพวก task อะไรพวกเนี้ย ซึ่ง task ส่วนใหญ่อะก็ไม่ค่อยได้อะไรกันเท่าไหร่หรอกเพราะว่า จะเป็นแบบ task เสียตังค์ซะส่วนใหญ่นะ ส่วน loot box มันก็จะมีในส่วนของ ที่น่าสนใจก็มี AK นะครับเปิดมาจะได้ส่วนของ Fragment MDR แต่พี่บอกเลยว่าใส่ฟรีคงไปไม่ถึงไหนหรอกมาดูในแพ็กเกจครับที่มีหน้าสนก็มีตัวไหนครับก็เนี่ยเซต Sniper Coil ก็ได้อยู่นะ นอกนั้นถามพี่มันก็เซตกากากอะไอ MDR 20 ชิ้นนี่ ถ้าเราได้ไม่ถึง80 อันเราเอ้ยไม่ใช่ดิ ได้ไม่ถึง180 อันซื้อไปก็ไม่มีค่าอะไรนะ นอกนั้นถามมีเซตไหนน่าสนใจไหมก็มีเซตเนี่ยครับไอ้3,000เนี่ยแหละ แต่ถามตอนนี้พี่จะไม่ซื้ออะไรนะครับเพราะว่าพี่จะ save ไว้ถามว่าเพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่มาถึงตอนนี้มันมี MDR ไว้แลกแล้วนะครับแต่เชื่อไหมครับในอนาคตเนี่ยเราลองคำนวณคร่าวๆนะ จากเนี่ยที่มันขายอ่ะ เดี๋ยว20 ชิ้น 2,000 ใช่ไหมก็ตกชิ้นละ100แต่มันมีทั้งหมดต้องใช้200 ชิ้นก็แสดงว่าที่พี่คำนวณก็ไม่ผิดนะครับ 20,000 ทอง ตอนนี้ที่พี่วางแผนก็คือการเก็บทองไว้ 20,000 นะครับไว้ สำหรับซื้อ MDR นะครับตอนมันปลดล็อกมาขายนะ ว่าแล้วเราก็ไปเริ่มก่อนดีกว่าเดี๋ยวพูดไป ในส่วนนี้ก็จะมีแบบการเนี่ยครับเพิ่ม ค่าพลังโจมตีอะไรเงี้ยแล้วแต่เราเซตนะครับแล้วก็มี buff อันนี้พี่เพิ่งรีไปได้ Sniper Master ก็มันคงไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้โหลดเลยวันนี้ น่าจะได้แล้วโอเคเดี๋ยว อันนี้คือยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ ในส่วนนี้คือมันก็จะมี ลดพลังโจมตีของบอสลงลดเลือดบอสลงเราก็ควรจะเคลียร์ข้างๆก่อนนะ ถ้าแบบด่านสูงๆไงก็ต้องเคลียร์แต่ถ้าด่านแรกๆปืนเราสูงๆก็ลุยได้เลยนะแต่สำหรับพี่พี่เคลียร์ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะเอ้ยอ๋อ มันอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวเฮ้ย โอ้โหผ่านรู มันแต่มันยิงอ๋อใช่ลืม มันไม่ต้องไอ้นี่นี่วะกูลืม เดี๋ยวนะมันอยู่ตรงไหนบ้างวะ แต่บังคับแบบนี้บังคับยากเหมือนกันนะ เพราะว่าเรามันยิงอัตโนมัติไงเราต้องเลื่อนเป้าเข้าไปหาหัวเอง ก็จะค่อนข้างบังคับลำบากนิดนึง นะครับเราก็ไปต่อกัน มี20แผ่นกูได้เล่นกี่ด่านเองวันนี้เดี๋ยว พอมันเพิ่งส่งวันแรกเองนะ เหี้ยอะไรเนี่ย รู้สึกกูตกใจเลยเอ้า ตอนนี้พี่ใช้เป็นหมาแบบเพิ่มความสามารถปืน มันเหมาะก็มีแคปิตอลนะ พี่ซื้อ พี่ถามทำไมพี่ซื้อปืน CZ เพราะว่าพี่ไม่ได้คิดจะใช้ปืนกลของด่าน Area 6อยู่แล้วไง ส่วนใครที่ถามว่าพี่ Area 6ไหนพี่เพิ่งเล่นแค่ด่านแรกครับถามทำไมพี่เคลียร์ด่านแรกเพราะว่าพี่ต้องการแค่ เปิดด่านพิเศษของด่าน6ครับเพราะว่ามันให้ตั้งแต่ 3,000 ถึง 6,000 เลยนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เฮ้ยแล้วกูจะเล่นได้กี่ด่านเนี่ย20ใบมันก็เล่นได้ไม่กี่ด่านเองนี่ มันเล่นได้หน่อยเดียวเอง รู้สึกช่วงนี้มันแจกตั๋วน้อยนะแป๊กๆอ๋อตอนนี้มาใช้5เดี๋ยวเล่นได้ 2-3 ด่านโอเคครับเราก็ ไปดูกันบอสแม่งมันจะเป็นโจมตียังไงเหมือนกันพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะพี่เพิ่งเล่นนี่แหละ อย่างที่เห็นนะครับเพิ่งโหลดเมื่อกี้แถบเพิ่งขึ้นเลยนะ ส่วนคนที่ถามพี่ว่าอยากให้ทำเอเลนในเม5พี่อาจจะไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าตามความเห็นพี่นะครับพี่มองว่า โอ้โหแม่งนี่ขนาดกูดอนแล้วนะ เชี่ย ตีโคตรไกลเลยนะ จะตีไกลไปไหนวะ แรกก็จะง่ายนะครับหลังๆก็จะมีอะไรเยอะขึ้นขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของปืนแล้วด้วยครับถ้าปืนเราไม่กากมันก็ยิงง่ายอ่ะแต่ถ้าปืนเราเลเวลพอกับ power มันก็ คงเอาลงยากแหละ มันก็ผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่ามันยังง่ายๆอยู่ power มันยังใช้ไม่เยอะเท่าไหร่ อย่างที่บอกครับคือ ช่วงนี้พี่ก็เก็บทองไปก่อนนะครับ คือบางคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ซื้อบูปินนะพี่ มันก็จะเป็นต้องเผื่อครับเผื่อปืนมาเร็วเงี้ย แต่น้องคิดว่า 20,000 นี่ใช้เวลาในการเก็บค่อนข้างนานไหมก็นานแหละ มันคงไม่แป๊บหรอก สังเกตครับพี่จะไม่ไปลั่นกับ PVP อะไรที่ไม่จำเป็นบ่อยๆนะครับเพราะว่า อ้าวเฮ้ยมีนี่อะไรล่วงมันแถบมาด้วยนะ ถามว่าทำไมเพราะว่า มันไม่ ถ้าปืนเรายังไม่แรงไม่ควรไปรีบเล่นนะอย่างพี่เล่นเนี่ย PVP พี่เอาแค่ทำเฟสแบบไอ้พวก Daily กับ Weekly ที่มันจบอะพอแล้ว ซื้อใช้ตั๋วแค่นั้นเองไม่ใช้พร่ำเพรื่อนะครับ เพราะเราเป็นสายฟรีเนี่ยปืนเรายังไงก็เสียเปรียบคนที่เขาเติมอยู่แล้วไปเล่นมันก็คงจะไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่อะนะในความเห็นพี่ แล้วมันจะพอเล่นบอสด่าน stage 3ไหมเนี่ยไม่น่าพอนะเดี๋ยว แต่สึกปืนนี้มันจะเล็งง่ายกว่าตอนสมัยพี่ใช้ทานะ เนี่ยความ smooth มัน smooth เยอะกว่าแบบ stability มันก็ห่างไม่มากนะ ใครมาตุยหลังกูแล้วเนี่ยนั่นไง แม่ เฮ้ยทำไมถังมัน ยิงไปเอง <laughs> ฮาเลยไหมนะอ้าวแล้วหมากูไปไหนเนี่ยเดี๋ยว แสดงว่ามันไปกัดซอมบี้ข้างนอกอยู่ นั่นไง3ตัวจริงๆด้วย ก็เล่นจนกว่าตัวจะหมดก่อนนะ โอเคไป สมัยเล่นที่เล่นทา power เท่าไหร่ยังพันประไฟกันเนาะถ้าใครดูคลิปพี่มาก่อน นี่ดีขึ้นมาหน่อยพี่อัพไปประมาณ3ส่วนครับยังอัพไม่หมดนะ น่าเชียอย่าเลยเฮ้ย เมื่อกี้น้องเห็นอะไรไหมมันรู้สึกมันจะเป็นกำปั้นนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยออกมาเป็นไอ้นี่เลยแบบ ท่าของโรบินเลยมืองอกขึ้นมา นอนเฝ้ารากม่วงไป โอ้แม่งให้ตาโคตรน้อย แม่งเล่นกี่ด่านมาได้ตาเปิดหีบได้ทิ้ง ตายฮะ อ๋อมีลด speed ด้วย โอ้โหแม่งแสดงมันเดินเร็วอยู่แหละ ลด attack ก่อนดีกว่ามั้ง สงสัยจะได้แค่ เคลียร์การ์ดนะ ขาดไปใบ เฮ้ยเอาแล้ว เดี๋ยวนะอ๋อ กูมาหาแม่งมองเป็นด่านบอสหลอนเลย แม่งงง เอาแล้วซอมบี้มาจากไหนโอ้โหนู่น แล้วมันติดอะไรอยู่วะนะ เอามัน กูก็ว่าอยู่ แล้วนั่นมันอ๋อ ไปทางไหนต่อวะเอาแม่งกูงงเหมือนกันนะเนี่ย เครื่องหมงเครื่องหมายก็ไม่มีบอก อะไรฟะ ข้างๆก็มาเอ้า โอ้สลาวรอบทิศทางนี่หนู เอาจริงนะแม่งดอดบอสนี่ถ้ากดไม่จังหวะไม่ดีจริงหลบไม่ได้เลยนะ ใช่ไม่พอจริงๆขาดไปใบ แม่งวันแรกเล่นกันไป100 กว่าบางคนบอกแม่งชีทหมดก็น่าจะจริงแหละเพราะว่ามึงจะไปเอาตังค์ที่ไหนวะถ้ามึงไม่ใช่ใส่เติมนะ วันแรกมีตั๋วแม่งลุยไปร้อยๆด่านมันไม่ใช่เรื่องแล้ว มันเป็นเรื่องน่าตลกแล้วอะ เป็นคนบ่นกันนะ ลองไปอ่าน ในแบบของแชทอะจะเห็น โอ้โหเฮีย ไอ้ต้องระวังไอ้ตัวกูว่าแล้ว โดนหมากัดนี่ไม่เท่าไหร่นะแต่อีตัวเห็นไหมอีซอมบี้นิโกร อีแต่งชุดบาสเกตบอลอันนั้นตีแรงนะต้องระวัง การ์ดนะ ตั๋วไม่พอนะครับน่าจะเล่นไปได้แค่นี้ ใช่ขาดไปใบ <laughs> ก็น่าจะต้องจบไปก่อนนะครับกับ ในส่วนของ Event นะครับไอเดี๋ยวอะไรวะ Thousand Eye and Hand นะครับ พอดีตั๋วมันหมดจริงนะพี่ยังงงว่าเอ้าไอ้ที่มันเล่นกันไป100 กว่าด่านเนี่ยมึงเนี่ยมี140มึงซื้อไปเท่าไหร่กันวะเนี่ย ใช่ไหมครับวันแรกแม่งล่อไป เอ้ย140อย่างโอเคอย่างไอ้พวกไอคอนเนี่ยเข้าใจครับซื้อตังค์มาเติมแต่ว่าบางคนเนี่ยนะ มัน ไม่ค่อยจะ make sense เท่าไหร่นะเดี๋ยว นะอ๋ออันนี้ MDR นี่ว่าแม่งตอนแรกมองเป็นไทย21โอ้โหแม่งแสดงว่าเงินหนาอยู่เหมือนกันเนี่ย วันแรกแม่ง power 4,300แม่งเยอะจริงอะ ก็จะมีบ้างนะแบบ อันนี้น่าจะเป็นสายเติมนี่นะพันกว่าเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อมีแจก อันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับไม่มีสิทธิ์ไปเหยียบก็ไม่ถึง <laughs> ไกลเกิน ก็พยายามเดี๋ยวค่อยมาว่ากันก็จะปืนพี่ตอนนี้ก็แรงกว่าตอนสมัยพี่เล่นแรกๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ loot box บ้าง เปิดอะไรได้บ้างโอ้โหแม่ง40ดวงตาแม่งกูต้องเล่น8ด่านเนี่ยนะ ได้อะไรบ้างเอาเผื่อได้ตั๋วมาได้เอาไปตีอีกรอบได้ไหมวะ ถ้าตั๋วมาเดี๋ยวพี่ไปตีเพิ่มอีกรอบแล้วกันอ้าวเฮียหมด <laughs> ไม่ได้นะครับเพราะเมื่อกี้มันมีอยู่เหมือนกันเนี่ย อะไรวะ Evil Oculus Challenge Ticket แต่มัน 2.07 อยู่ตรงไหนวะนี่ไงมันคือตัวเนี้ย ว่าจะได้ไม่ได้อีกกัมเวน ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Event Thousand Eye and Hand นะครับพอดีพี่มีตั๋วน้อยนะเพิ่งเล่น2วันไงมันก็เลยมีแค่นี้จริงๆก็เลยเล่นได้แค่นี้นะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ บอกรีวิวรอไป200กว่า